สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีสูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบล มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันนะคะก่อนสิไปเว้าถึงงวดใหม่นนทิยาก็สิขอย้อนหลังให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาของอาจารย์คนอุบลที่เขาทั้ง2โตทั้ง3โตทั้งเลขวิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ รู้เว้าย้อนหลังกันนะคะเด้ออาจารย์คนอุบลนี่ส่งมาให้ทางช่องเฮารู้สึกว่าจะ3งวดนะคะ เขามาแล้ว2งวดผิดงวดหนึ่งนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาก็เพิ่งจะเก็บหลักฐานนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เลขวิ่ง1กับ5กับ0นะคะกับปรากฏว่าเขาทั้ง0ทั้ง5นะคะ แล้วเลข3โตเพิ่นก็จับคู่ให้150 250 650 750นะคะกับเขา750ตรงๆเลยค่ะที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะแล้วเลข2โตเพิ่นก็จับคู่ให้50 51 52 59เน้น50กับ51นะคะกับเขาโตเน้นคือ50เต็มๆเลยนะคะ แล้วโตกันเพิ่นก็จะให้โตกันส่วนมากจะเป็นเลขล่างก็จะมี04 14 07 06 16 17นะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ อาจารย์เพิ่นก็ให้บนล่างแล้วก็ไปกลับนำนะคะเนี่ยค่ะเขาตรงๆเลยทั้ง2โตทั้ง3โต ทั้งเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งกับเขาทั้ง2โตเลข0กับเลข5กับมานํกันนะคะ นนทิยากับสิพาพี่พาน้อง FC ไปเบิ่งงวดใหม่งวดวันที่1กันยายน2564สูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลสิเป็นตัวใดไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้ครับ ครับ
นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บ่ครับพอดีกับท้องตลาดทางแล้วนี่นะ ครับ มาโอเค
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะเด้อเดี๋ยวนนทิยาเร่งเสียงจักหน่อยเสียงมันคอยค่ะ ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับเอาเลขเด่นวิ่งเนาะแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
บนบาง
ค่ะบนล่างวิ่งบนล่างตัวใดค่ะ
5 4 6
วิ่ง5วิ่ง4วิ่ง6เลขวิ่งนี่อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
ครับ เลขวิ่งนี่เน้น4กับ5 2ตัว
เน้น4กับ5นนทิยาสีวงไว้นะคะ เลขวิ่งนี่เน้น4กับ5จับคู่ให้นำแน่ค่ะ
คู่กัน เอาเนาะเอา 5 4
54ค่ะ
64
64ค่ะ
94
94ค่ะ
กับ55
55
ครับชุดนี้มันเป็นเน้นบนแน่เด้อนี่
ค่ะ เป็นเน้นบนแม่นบ่ค่ะ แต่ว่ากันล่างไว้ก็ได้นะคะ
เอา มันที่ต้องกันนี่เอา ชุดสามตัวไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไปทำกันเลย
ค่ะ
ครับ ชุดสามตัวมันมี554
5 5 4ค่ะ
564
5 6 4ค่ะ
04 054
0 5 4ค่ะ
055
0 5 5ค่ะ
594
5 9 4
694
6 9 4ค่ะ
ครับคือว่าผมจับให้มันเบิดให้มันเบิดกูโตมันเลยอยู่ในนี่นะเลขที่สุดที่นี่ผมได้จับให้เป็นสามโตเบิดนะมันจะเป็นหกสุด
ค่ะเลขสามตัว
ครับที่เน้นมันก็
อาจารย์
เน้นมันก็554กับ564สองโต
564กับ554บ่ค่ะ
แม่นตัวเน้นมัน
ตัวเน้นนี่554กับ564นนทิยาจะวงไว้นะคะแล้วเลขสองตัวอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
ครับ สองตัวกับ54 64ตัวเน้นมัน
54 64
เอาเป็นชุดกันเด้อชุดกันชุดกันนี่เน้นล่างเด้อชุดกันนี่เด้อ
ค่ะ ชุดการนี้เน้นล่าง
มันจะมี มีอยู่เกียร์หางนี่แหละไอ้เน้นล่างนะตัวเราก็กันบนนี่มันแน่ มันคือกับกันล่างมันแน่แค่เล็กๆน้อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ล่างชุดกันมันก็มี14
14
15
15ค่ะ
16
16ค่ะ
19
19
04 06
04 06ค่ะ
แค่นั้นล่ะมีอยู่แค่นั้นล่ะมีอยู่หกหาง
ค่ะ มีหกหาง
อันเบิ้ลไว้นั่นแน่จักโตนี่คู่ล่างกันซีซีไว้นั่นแน่
ค่ะกันก็คือกัน44คันเลขเบิ้ลแม่นบ่คะล่าง
กับบ่กันก็ซื้อเลยก็ได้มันยากมันต้องค่าหยานมากเป็นเลขนะ
ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาสิทวนให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
เลขอาจารย์นี่ ให้เลขวิ่ง มี5มี4มี6แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เน้น5กับ4
ครับแม่นแม่น ครับแม่น
จับคู่ให้3ตัวก็จะมี554 564 054 055 594 694ตัวเน้นก็จะมี
ครับแม่น
554กับ564ถือว่าอาจารย์
ครับแม่นแม่น
ค่ะ
ครับแม่น
แล้วก็เลข 2ตัวก็จะมี54 64
ครับแม่น
94กับ55แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่น
ตัวเน้นก็จะมี54กับ64แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นสองตัว
แล้วก็ตัวกันนี่ตัวกัน อาจารย์ว่าส่วนมากจะเป็นล่างแม่นบ่ค่ะตัวกันก็จะมี14
ครับ
15 16 19
ครับ
04 06กันเบิ้ลนำก็คือ44แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่น
ค่ะนนทิยาก็ รบกวนอาจารย์เดี๋ยวทวนไอ้หมายเลขบัญชีนะคะเนาะสำหรับผู้ใดเพื่อเพิ่น อยากซอยค่าสมุดปากกาค่ากับข้าวนะคะเดี๋ยวนนทิยาขอทวนหมายเลขบัญชีหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
หมายเลข
ครับ
บัญชีธนาคารกรุงไทย 322 062 8141แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับแม่น
แล้วก็ นาย วุฒิชัย บุญย่อแม่นบ่ค่ะ
ครับครับแม่น
ค่ะค่ะก็รบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนอุบลนะคะงวด นนทิยาก็สิขอทวนอีกรอบนึงแล้วก็ซูมใกล้ๆเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC สามารถแคปหน้าจอได้นะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลงวดวันที่1 กันยา 2564เลขวิ่งเลขเด่น อาจารย์ให้วิ่ง มี5มี4มี6นะคะแต่ว่าอาจารย์เน้นเลข5กับ4นะคะที่นนทิยาวงไว้นี่นะคะเลขวิ่ง วิ่งได้บนล่าง เลข3ตัวอาจารย์ก็จะจับคู่ให้มี6 9 4 5 5 4 5 6 4 0 5 4 0 5 5 5 9 4ตัวเน้นกับวงไว้ก็คือ5 5 4กับ5 6 4นี่นะคะ แล้วก็เลข2ตัวอาจารย์จับคู่ให้ก็จะมี5 4 6 4 9 4กับ5 5ตัวเน้นของ2ตัวก็จะมี5 4กับ6 4เนี่ยนะคะปลอไปกับบนล่างด้วยนะคะ แต่ว่าอาจารย์ว่าส่วนมากจะเข้าบนนะคะเลขเพิ่นแล้วส่วนฟังทั้งนี้ก็จะมีตกกันนี่เน้นล่างนะคะเพิ่นก็จะจับคู่ให้จะมี1 4 1 5 1 6 1 9 04 06 44 นะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีของอาจารย์คนอุบลนะคะสำหรับผู้ใดที่วันเพิ่นมีโชคลาภก็อยาก ซอยอาจารย์เพราะว่าเพิ่นก็มีภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานถึง3คนนะคะเพิ่นก็ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีให้ค่าสมุดค่าปากกาค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะคะก็จะมีหมายเลขบัญชี ธนาคารกรุงไทยนะคะหมายเลขบัญชี 322 062 8141 นะคะ 322 062 8141 ธนาคารกรุงไทย นายวุฒิชัยบุญย่อนะบุญย่อนะคะ บุญยอนะคะ บุญยอค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แอดมินก็สิขอยุติการนำเสนอ สูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้า พอกันไหมขอให้พ่อแม่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีมีชัยโชคดีสวัสดีค่ะ